สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องพ็อกบาร์นะครับ ก็มาเปิดแพ็กกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นกล่องของ Topps Chrome Match Attax นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะลุ้นใบ พาเรลต่างๆครับ แล้วก็ มีทั้ง มีทั้งหมดนะครับ สิบแปด แพ็ค ในกล่องนะครับ แล้วก็แพ็คหนึ่งก็มีสี่การ์ดนะครับ ก็ตามนี้เลย ป่ะ เราก็มาลองลุยกันดูนะครับ เป็น ตัว Topps Chrome รุ่นแรกที่ผมได้มีโอกาส ซื้อมาเปิดดูนะครับ แกะ ก่อนละกัน นี่ครับ แกะเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ แพ็คแรก Match Attax Chrome นะครับ ซึ่งการนี้ยังตอนนั้นยังมีคริสเตียโนโรนัลโดที่ยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ดาวรุ่งอย่าง คีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ ก็ยัง อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้ ปกติ Match Attax ก็จะมีค่าพลังนะครับ สามารถที่จะเอามา เล่นได้ ใบแรกนะครับ มาแล้วครับสุดหล่อ โอลิวิเย ชิรู ใบที่สอง โอลิเวอร์ ตอเรส โดมินิก โซโบสไลครับ กองกลางของลิเวอร์พูลนะครับ แหมได้ตัวลิเวอร์พูลแล้วแต่ว่า ตอนนั้นยังอยู่ทีมเก่าครับ แล้วก็ใบหลังค่อนข้างที่จะติดนิดนึง โอ้โหจะเป็นสีนะครับ การ์ดรุ่นนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อแล้วนะครับ เป็น เชียจิโอเคียลินี่ครับ ใบนี้ สวยเลยครับ สวยงาม เป็นใบรันด้วยนะครับ ทับสองเก้าเก้าครับ ใบนี้สวย ใบรันใบแรกครับ มาแล้ว ใส่สองไว้ก่อน ขออภัยเรื่องมุมกล้องด้วยนะครับ วันนี้ลองเป็นมุมแนวนอน แพ็คที่สอง ใบแรกเป็นปารีสแซงต์แชร์แมนครับ อิดิซาเก ตอนนี้ย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับคนนี้ เอเวอร์ตัน แฮร์รี่เคน แพ็คค่อนข้างที่จะ ติดกันนิดนึงนะครับ คนต่อมา อาคันจีครับ สุด ข้างล่างเหมือนจะเป็นใบ ซิลเวอร์หรือเปล่า เป็น เลน่าครับใบนี้ใบดำครับ โอ้โหดู เลน่าครับของดอร์ทมุนด์ โอ้ยรันต่ำด้วยครับทับสิบห้า ทับสิบห้าครับ โอ้ใบนี้สวย เหลืองดำครับสวยมากใบนี้ ทับสิบห้าครับ คือผมดูรีวิวมาว่ากล่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะ เอ่อออกใบรันค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะนิดหนึ่งครับกล่องนี้ แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าตัวจะ ดัง แพ็คที่สามครับ แพ็คที่สาม เมื่อกี้ใบสีดำสวยมาก ฮาคานคาฮาโนกลู โอ้โห ติโมเวอร์เนอร์ Man of the Match คือ Match Attax นี่คือดีไซน์ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็มี ลวดลายที่สวยมาก อุ้ย ข้างหลังเห็นแวบๆ เห็นแวบๆ สีทองทอง อ่าครับ ใบที่สามคาฮันโซยุคู อันนี้ก็สวยนะครับ ส่วนใบสุดท้าย ใบสุดท้าย โอ้ย สีทอง สีทองนี่คือ โอ้โห ลิเวอร์พูลด้วย โอ้โห เห็นแล้ว เห็นธงลิเวอร์พูล ขอหน่อยเถอะ ชื่อมาครับข้างล่าง ผมมาดูผมก่อนแล้วกัน เส้นผมก่อนแล้วกัน โอ้โห บังโมนี่ บังโมนี่ บังโมครับ ใบสีทองสวยมาก ใบสีทองครับ บังโม โอ้ย สวยสวยสวยใบนี้ โอ้ยผมเก็บแน่นอนครับใบนี้ ทับเจ็ดห้าครับ ทับเจ็ดห้า ใบสวยเลย บังโม ผมไม่เคยได้โมเมดซาร่า เหมือนจะเคยเปิดได้แค่ใบเบสหนึ่งใบครับใน Match Attax ซองธรรมดา แต่อันนี้เป็นใบแรกที่ได้เป็นใบรันครับ บังโมครับ โอ้ สีทองแดง สีทองกับสีแดงนี่มันก็ สวยดีเหมือนกันนะครับ โอ้ ถือว่าโอเคเลยครับ บังโมมาเว้ย มา สู้สุด ซองที่สี่ครับ สองที่สี่ ใบแรกเป็นมาควินยอสครับ จากปารีสแซงต์แชร์แมง อืม ใบที่สองก็สวยนะเนี่ย Next Gen ครับ ชาวมูเซล่าครับ ชาวมูเซล่าครับ ใบที่สาม Next Gen เหมือนกันครับ เป็นอามัดเดียโลครับ โอ้ ดีไซน์สวยนะเนี่ย ส่วนใบสุดท้ายครับ สีมาแล้ว วับวับ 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 สีมาแล้ว เราลุ้นว่า โอ้โห ชื่อมาก่อนเลยครับ ชื่อมาก่อนเลย รู้แล้ว ของสเปอร์ครับ ฮอยลุนครับ เอ้ย พูดผิดครับ ขอโทษครับ ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก อุ้ย การ์ดสวยนะครับ สี สีออกจากเขียวเขียวฟ้า นี่ทับ ทับร้อยห้าสิบ ทับร้อยห้าสิบ ในทับนี่เยอะ ทับนี่เยอะเลยนะครับ โอ้ แต่ละใบนี่สวยมาก ซองที่ห้า ซองที่ห้า นี่ก็แข็งแข็งนะ มันก็แข็งแข็งเหมือนกันหมด ซองที่ห้าครับ ผมจะไม่มองครับ ผมจะไม่เห็นข้างล่างครับ ผมจะไม่มองครับ ผมก็จะไปลุ้น พร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ข้างล่างจะไฮไลท์ อึส ใบแรกครับ กัปตันนะครับ ขาลุยครับ เปเป้ครับ ใบแรกเปเป้ การ์ดค่อนข้างดีเลยครับ หนาเลยครับ ใบที่สองจะเป็น ผู้เล่นของ เดปอร์ติโบ ลาโครุญญาครับ เลอนอร์แมนครับ เลอนอร์มาร์ เจราร์ด โมเรโนครับ รู้สึกว่า ซองนี้ จะไม่มีใบรันนะ ลัสมาริสนอฟสกี้ ไม่มีใบรันครับซองนี้ โอเค ซองที่หก มาแล้วครับ บาร์เซโลนา โอ้โห ตอนแรกผมมองไกลๆนึกว่า <laughs> นึกว่าเนย์มาร์ เอริกกาเซียครับ ใบแรก กัปตันครับ อัส เซซ่า อัสปิลิสกุเอตาครับ คนนี้ไม่ได้ยินชื่อมานานแล้ว คนใบที่สามเป็น คิแรนทิปเปียครับ ตอนนี้ย้ายกลับมาสเปอร์ครับ ซึ่งผมก็ดูอยู่ว่าสเปอร์ตอนนี้เตะอยู่ ส่วนใบ สุดท้ายครับ ก็เป็นใบ ธรรมดาครับ อ้าว เป็นเคอร์ติสโจน ติสโจนครับ ผมได้มาสองรอบละ มาเตะลิเวอร์พูลครับ แต่เราแยกมาหน่อยแล้วกัน ลิเวอร์พูล ซองที่เจ็ดครับ ซองที่เจ็ด ใบแรกครับ โอ้โห วินิซิอุส จูเนียร์ครับ ใบเบส ไม่แน่ใจว่าปีนี้ ปีนั้นก็คือเป็นปีแรกของเขาหรือเปล่านะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน ใบเบสของวินิซิอุส อันนี้ก็สวยครับ ใบที่สองครับ เป็น ฮันเดรด Club ครับ มานูเอล นอยเออร์ครับ ใบนี้ก็สวยนะ อุ้ย ผมเห็นใบชมพูข้างล่างแล้ว มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันว่าเป็นใครใบชมพู ฮันเดรด ครับ ฟานได อุ้ย แพ็คนี้ อุ้ย ฟานไดเท่ เท่มาก คือผมมีใบนี้ของฟานไดครับ Unstoppable อืม กัปตันครับ กัปตันครับ ส่วนใครจะอยู่ ข้างล่างกัปตันครับ โห ใบชมพู ใบชมพู ใบชมพูครับ อื้อหือ เห็นธงแล้ว นาโปลีครับ ดริสเมเทนครับ โอ้ ใบสวยจริงๆ สวยจริงๆ ใบนี้ ชมพูฟ้าครับ เป็นคู่สีที่อีกหนึ่งคู่สีที่สวยนะครับ ชมพู ชมพูฟ้า ทับหนึ่งเก้าเก้าครับ มาแล้วครับ เป็นรันใบที่ห้าครับ ทับหนึ่งเก้าเก้าครับ สวยงาม ใบรันใบที่ห้า ส่วนกัปตันฟันไดผมก็ต้องใส่ซองครับ ต้องเอามาตั้งโชว์ครับ กัปตันฟันได ไปอยู่กับแก๊งลิเวอร์พูลครับ โอ้แต่ซาร่านี่สวยจริงใบนี้ ซองที่แปดครับ แปดซองที่แปด เปิดไปด้วยดูบอลไปด้วยครับ เพลินๆสเปอร์เจอกับเบอร์ลี่อยู่ครับดูลุ้นไปครับ เปิดวันนี้เล่นดีครับ ริชาร์ลสันกดไปสองลูกแล้ว แฟนสเปอร์ก็คง รอ ยุคเปลี่ยนโค้ชนะครับ เป็น โค้ชของเบรนท์ฟอร์ด นะครับ จึ๊บ ใบแรกเป็นโทนี่โครสเป็นนักเตะที่ผมก็ชอบนะครับ ชั้นเชิงการเล่น มิดฟิลด์คลาสสิก ใบที่สองเป็นของไลอันกาเฟนแบก โอ้ย ใบนี้ไม่เคยเห็นเลย โอ้โห สมัย ยู อาร์ แจ็คครับ ลิเวอร์มาสองคนแล้วครับ เป็นลิเวอร์เก่า ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไลอันกาเฟนแบก เฮ้ย ใบนี้ไม่เคยเห็น มีใบชมพูมาอีกแล้วครับ ใบชมพูครับ ใครครับ บาร์เซโลนาครับ อืม ผมรู้แล้ว เดวิด จอ ยอร์ดี้ อาลบาครับ น่าจะทับเก้าเก้าครับใบนี้ เป็นรันใบที่หก ทับเก้าเก้าครับ อืม ซองนี้ใบรัน สนุกเลยครับ โดย อาลบาครับ อาลบา มาย้ำด้านขวาอีก หมดซองนี้เดี๋ยวผมจะพักครึ่งนะครับเผื่อคลิปมันจะ ยาวไปนะครับ มา ซองสุดท้ายของ part แรกนะครับ ขอใบสีดำอีก ใบสีดำสวยมากครับ ใบสีดำนี่สวยมาก เขาดีไซน์การ์ดมาได้ดีมากจริงๆครับ เจ้านี้ ใบแรกมาครับ เดลูน โอ้ยใบหลังค่อนข้างหนาเลย เดลูนครับ จากอตาลันตาครับ ใบที่สอง เห็นธงนะครับ ไลฟ์ซิก อันเคลิโน่ครับ ใบที่สาม อ้าวครับ ลิเวอร์พูลมาอีกคนครับ Man of the Match สายควันของเราครับ โอ้ยสวยจริง Man of the Match แอนดรูโรเบอร์สันครับ แอนดรูโรเบอร์สัน ส่วนโหใบนี้ริบยับ ลิเวอร์พูลไหม สีแดง วิบวับ นี่ไง ลิเวอร์พูลจริงด้วย แล้วก็จะเป็นเจ้าเคอร์ติสโจนครับ วิบวับ อือหือ ใบนี้ โอ้โห ใบนี้ วิบวับ วิบวับ อือหือ สวยจริง ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่มันไม่รันนะครับ อันนี้ silver หรือเปล่า สวยงามครับ สวยงาม ใส่ ใส่การ์ด ใส่ซองหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจบ part แรกก่อนนะครับ ขอบคุณครับ